ของฝากมาจากระยองเนาะครับเนาะ เพิ่นใส่ลังมาให้เนาะครับเนาะ เอามาเบิ่งว่าเป็นหยังเนาะครับเนาะ ญาติที่ทางระยองเพิ่นฝากมาให้เนาะครับเนาะ ลังใหญ่จักครับ ครับเนาะ ว่ามีหยังแหน่เนาะครับ เบิ่งครับเนาะ ลองแกะเบิ่งว่ามันมีหยังแหน่ โอ้ หน่อไม้ หน่อไม้สดๆจากระยอง โอ้ มีฮอดบักม่วงอีก ม่วงกำลังสิสุกว่าจะได้ โอ้ ม่วงดิบเนาะครับเนาะ เอาออกเบิ่ง เอาเลย เนาะ นี่เป็นหยัง แกะออกเบิ่ง มีอีสัง เนาะ แกะออกดีๆเบิ่ง โอ้ ปลาแดก ปลาแดกขวด นี่เนาะ ตำนัวว่าซั่น <laughs> โอ้ แจ๋ว ลองแกะเบิ่ง มังคุดก็มีอีก เอ้า ว่าสุกหรือบ่สุก พอดีอยู่บ่ มาจากระยองมาไกลปานนี้เนาะ มังคุด มาจากสวนสดๆเนาะ โอ้ กำลังพอดีเนาะ มังคุด อื้อหือ เบิ่ง ลองมาซิมเบิ่ง ส่งมาจากระยองสดๆเนาะครับเนาะ หวานเนาะครับ เบิ่งลูกนั่นสุก กำลังพอดีเนาะครับเนาะ พอดี พอดี อันนี้ก็หน่อไม้เนาะครับเนาะ หน่อไม้ หมากม่วง โอ้ เนาะ คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อครับพี่น้อง มากินมังคุดนำกันเด้อ เดี๋ยวสิว่าบ่เอิ้นอีกอะ หลายโลอยู่ดอกเนาะครับเนาะ ของฝากมาจากระยอง เขาส่งมาให้เนาะ ญาติอยู่ระยอง